9 ประเภทของผู้เล่น Valorant คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบคายนะ ใครที่ไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กดติดตามด้วย ขอให้สนุกกับคลิป
呼んでいる胸のどこかを
Player standing. Spike down B.
เอ้า AFK
ไอ้เหี้ยแม่งละทิ้งหน้าที่
โอ้โห ไม่พร้อมก็อย่าเล่นนะครับ โอ้โหเหี้ยเอ้ยเดินดิ เดินแม่เรียกไปกินข้าวโอ้
เฮ้ยหน้ามันดีแล้ว
แรง โอ้โหอีลูกกะลี คุย
มันไปเอแล้วเพื่อนตามเรามา ถือมีดสี่ควายมันจะย่องหาแม่มึงไงเฮียเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอกไอ้ควายโง่จริงเลยดักดานยิงได้พ่อออกมาปะเนี่ย พ่อมึงตายเฮีย มึงไปทางนู้นโอ้ยมึงจะแฟดทำควยอะไรปัญญาอ่อนวะเอง cover เราด้วยเรากู้ให้ พ่อมึงกูบอกให้ cover ควายยิงมันดี ยิงมันดีเอา ไอ้ควายมันเป็นเฮียอะไรมึงได้พ่อมาเนี่ยความโง่เนี่ยไอ้เรื่องแบบดักดานนะครับถ้าขึ้น no skill ไอ้เหี้ยยังโง่อะปัญญาอ่อนวะ ยิงมันดีโอ้ย พ่อมึงตายเหี้ยอย่างโง่ โอ้
เฮ้ย นาย เราขอ skin บนมือนายได้ไหมอะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ อันนั้นแหละ
ได้
เอ้า
Last player standing.
เฮ้ย นายเราขอ skin เฟซซี่หน่อยดีเลยนะ
Need a drop. Thank you. One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ย นาย
ฮะว่า
นะแล้วขอวันเดานายได้ปะ
เอาโอเค
Need a drop. Thank you.
Swarm grenade. Swarm grenade out.
Spike planted. Last player standing.
นายนายนาย นานาเราขอด้วยนะ skin วันเดาอะ
เอารหัสกูไปเล่นเถอะ
ได้ก็ดี
อีสัตว์
โอ้ย โอ้ยมันเข้ามาแล้ว โอ้ยทีมไปไหนอ่ะ โอ้ยแล้วปืนกูยิงไม่ออกอ่ะ มันเข้าบีแล้ว โอ้ย เจ็ดทำอะไรอ่ะ เจ็ดมึงสู้เบสทำควยอะไร โอ้ย สกายมึงเดินอะไรวะ
Last player
โอ้ยเดินยังโง่
One enemy remaining.
สายมึงอ่ะ โอ้ยโอ้ โอ้ยมันเล่นลูกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Last player standing. Hawk out. Flawless. Last player standing.
เอ๊ะ ฉันรู้สึกสัมผัสได้บางอย่างเวลาฉันเหลือคนสุดท้าย
ไอ้ควายมึงทำอะไรเนี่ยเร็วๆดิเดินเดิน
มึงก็รีบเข้าใส่ไปดิโอ้ยควายเอ้ย
เดินเข้าไปดิเดินเข้าไปอ่ะ
มึงเข้าใจเขาว่าใส่ปะ
เดินไปดิ
มึงก็เลี้ยวซ้ายดิ
ไม่ต้องย่องแล้วเอ้า
โอ้ยควาย
ดักทำไมล่ะอีควาย
ปุ่มชิปมึงค้างวะน่ะฮัลโหล
เข้าบีไปเข้าบีเข้าบีเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเฮ้ยฮัลโหล
เดี๋ยวแม่งก็มากันเอ้า เฮ็ดเอ๋ออยู่ปกติ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ ดักเอาไว้
มันมาแล้วเฮ้ยทำอะไรอ่ะโอ้
เฮ้ยทำไรเอาไปบวกดิ
เฮ้ยควายโดนหมากัดเลยไอ้เหี้ย
แม่งไม่ใช่ชายชาติทหารเลยเชื่อนะแม่งเอาจริง
เออมันก็โต้งอยู่วะ
ตุ๊ดเลยหนีไป
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
โอ้ใกล้ชิบหายเหี้ย กลับไปเล่นดินน้ำมันเลยควายเหี้ย
มึงตามกูได้เข้าใจปะ
ได้
<laughs>
Enemy spotted C.
เฮ้ยหลังเอา
Flawless.
ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะเล่นเป็นปะวะ
อุ้ยเฮียดูมันแซ่บดิ
ไอ้เหี้ยมันแบบมันไม่ใช่ว่ะกูว่าพวกมันเปิดโปรอ่ะ
ไม่แล้วมึงทำเฮียอะไรมึงไม่ช่วยกูอะ ไอ้เฮียมึงก็เข้าไปดิเข้าไปเลย มันอยู่
มึงก็รีบๆเข้าไปดิเฮ้ย
โอ้
โอ้ยเล่นเป็นปะวะเฮ้ยเล่นเป็นวะเต้
โอ้โง่อะไรที่ตีเนี่ยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้สภาพ
อย่ารู้นายอย่าไปมันมีโอพี
โอเคเราไม่พีค มันน่าจะไม่มีหรอกมั้ง ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวตาหน้าเราไม่พีคละ
อย่ารู้ตานี้นายไม่ต้องพีคนะ มันมีออฟ
โอเคโอเคเราเช็คเฉยๆเราไม่พีค ขอโทษขอโทษเราแบบเราหลบไม่ทัน
อย่ารู้ ฟังเรานะไม่ต้องพีค
ได้เราไม่พีคเราบอกแล้วเราเช็คเฉย
อย่ารู้เป็นเฮียเลยวะกูบอกว่าจะพีคไอ้สัส
เฮ้ยเจ็ด มึงแม่งเล่นกากว่ะไอ้สัสเอาปืนให้กูดิ
กากพ่อกากแม่งเป็นเฮียอะไร
เว้ยแล้วมาดิสัตว์
แล้วพ่อ
ขอเสียงให้
Jet.
อายุเท่าไหร่กูถามจริงยังเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเฮียเล่นยังกากเลยเฮียยังก็เล่น
แต่พ่อแต่พ่อแต่พ่อแต่แม่มึงกับแม่มึงกับพ่อมึงตายพ่อตายพ่อพ่อมึงกับพ่อพ่อมึง
ตายพ่อเว้ยไอ้สัตว์เด็กโป้เฮียกระจอกกระจอกกระจอกจูดยังเก่งมาเฮียเด็กลงตก พ่อแม่แม่พ่อแม่มันเฮียอะไรมันเฮียอะไรมันเก่งอะไรเฮียเด็กกระโปรงเด็กอะไรเฮีย
ไม่ต้องแรปแล้วไม่ต้องแรปแล้วไม่ต้องแรปแล้ว ไม่ต้องแรปแล้ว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  มาได้ดูกูแรปเองพวกมึงเป็นที่อะไรกันพวกมึงสองคนเป็นที่อะไรกันพวกมึง
พ่อตายเหี้ย
สองคนเป็นคุยอะไรกันเหี้ยมี skin no skin เหี้ยควายที่ผ่าน
แม่ไปเล่นอะไร เหี้ยเด็กกระโปรงเยอะ